ตอนนี้นะครับเราจะพร้อมบินแล้วนะครับ ตอนนี้เราเตรียมติดเครื่องครับ เครื่องบินเรา พร้อมบินติดเครื่องแล้ว แต่ว่าของเราปีกเรารัดด้วยเชือกฟางนะครับ ว่าเชือกฟางจะเอาเครื่องบินอยู่หรือไม่อยู่ก็รู้คราวนี้นะครับ
ทำไมถึงเอาเชือกฟางรัดครับ
เพราะเหตุผลว่าปีกเรานะครับ ลอง test กับรถยนต์มาแล้วครับ ว่ารางปีกเครื่องบินกับ ล้อยางครับรถรถยนต์นะครับ ว่าใครจะเหนียวกันผลสรุปแล้ว ปีกเครื่องบินขี่ครับ แต่เราอยากขึ้นอีกครับ เราก็เลยเอาเชือกฟางผูกปีก เพื่อจะได้รู้ว่า มันบินได้หรือไม่ได้ แต่ได้ไม่ได้ไม่รู้ละเราใช้แล้วเชือกฟางผูก ส่วน aileron เราก็มีข้างเดียวนะครับ เพราะเราไม่มี stopper ที่ใส่ aileron มันหักไป ก็เลยกลายเป็นข้างเดียว ให้รู้ว่า pylon มันก็มีข้างเดียว เลยใช้ข้างเดียวนะครับ ตอนนี้เราจะดูท้องฟ้ากันแล้วนะครับ ว่าดีหรือไม่ดี
ลอง test aileron ครับ test aileron ครับ
aileron อยู่นะครับ ตอนนี้ว่า aileron ทำงานข้างเดียวนะครับตอนนี้
ข้างเดียวนะครับ
จะรู้ว่าเราจะบินได้ไหมอยู่ได้ไม่ได้จะรู้นะครับ ตอนนี้ โดยนักขับเราเตรียมพร้อมครับ โดยคุณมนตรีครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ระวางสนาม แต่ว่าทุ่งโกนะครับ เราจะลองเครื่องกันแล้วว่า aileron ข้างเดียวบินได้ดีไหมเครื่องบินแล้วรัดด้วยเชือกฟางนะครับ ตอนนี้ได้พร้อมแล้วนะครับ อ่า เราจะพร้อมสู่รันเวย์แล้วครับเตรียมตัว ครับ ลองเครื่องได้เครื่องพร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับไป อยากอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับไปแล้ว ขึ้นแล้วตอนนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ aileron ข้างเดียวก็บินได้ แต่รู้สึกว่าหัวหนักๆครับ อ้าวตอนนี้เขาเริ่มแล้วครับ ดูง่ายๆครับ ข้างที่ติดสติ๊กเกอร์สีแดงๆนะครับ ตอนนี้ทิมแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มหัวหนักทิมแล้วตอนนี้ เอาแล้วครับ
อย่าเร็วมากครับ เดี๋ยวปีกหลุดครับ
เดี๋ยวมาอย่าอย่าแรงเกินนะครับเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อนสูงๆหน่อย นั่นแหละครับ เริ่มสวยงามครับ ตอนนี้ ไม่น่าเชื่อครับมี aileron ข้างเดียวโดนเชือกฟางรัดปีกก็อยู่ได้ครับ ได้ผ่านไปสองรอบแล้วครับ ตอนนี้ไอ้ตรงแดงๆที่เอียงปีกนั่นแหละครับตรงนั้นคือข้างที่ชำรุดนะครับ แต่เขาไม่หวั่นครับเพราะเขาไม่กลัว เขาอยากบินครับเขาไม่บินมาสองเดือนแล้ว มือไม้ก็เลยสั่นนิดหน่อย แต่ไม่กลัวครับ อ๋อสี่เดือนแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่สองเดือนนะพูดผิดนะครับสี่เดือนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ทาบรันเวย์แล้วครับ ตอนนี้นักกล้องเราได้จับภาพไว้แล้วครับดู โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ aileron ข้างเดียวโดยเชือกฟางรัดปีกเขาบินเหมือนไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ สวยงามสวยงามครับ ตอนนี้ ตอนนี้แค่ลองเครื่องนะครับ ยังไม่ได้เอาจริงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวข
ไอ้ยะ
อย่าเป็นไงครับ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ไม่ธรรมดา ขนาดปีกไม่ค่อยดีเชือกเชือกฟางยังหมุนตีเกลียวนะครับ ตอนนี้ อ้าวเข้ามารอบที่สามที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า เป็นไงครับเป็นไง คนขับรู้สึกว่ายังไงบ้างเครื่องบินดีเหมือนเดิมไหมครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับเขาบอกเครื่องบินโอเคนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
นี่อยากถอดปีกใช่ไหมเนี่ยบินท่านี้เนี่ย
ดู นะครับตอนนี้ขนาดเครื่องบินไม่ค่อยดีนะครับแต่เขาก็ยังหงายท้องนะครับ เขาไม่กลัวครับตอนนี้ ถือว่าตังค์เยอะครับไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้เครื่องบินนี่มีเป็นคุณรุดคุณรุดที่บ้านนะครับ อ๋อพอใจยังครับถ้าพอใจก็ลงได้แล้วครับเดี๋ยวได้พร้อมพร้อมบินนะครับ ลงก็ท่าแป๊บหนึ่งให้มันยาวๆหน่อย เอาแล้วนะครับตอนนี้ไม่น่าเชื่อบินดีเหมือนเดิม
ไอ้ยะเลี้ยวลึก
ย่า
เลี้ยวลึก
ย่าใจเย็นครับใจเย็น
เลี้ยวลึกเฮ้ย
ค่อยๆนะครับเพื่อมันสละไปอีกบนกลางอากาศนะครับมันจะดิ้ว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 นะครับ แต่เขาไม่กลัวครับ ตอนนี้รถก็ไม่มีมาครับตอนนี้ถนนว่างครับ
รถมารถมาสิบล้อด้วยบินสูงไว้
เอาสิบล้อมาครับตอนนี้ห่างไปคนขับถอยหลังเข้าหน่อยเข้าหน่อย อ้าวนี่เข้าที่แล้วนะครับ นักบินเขาก็ยังบินอยู่ สิบล้อผ่านมาครับ
ก็ยังไม่ลดความเร็วนะครับตอนนี้
ความเร็วยังบินดีเหมือนเดิมครับ
เครื่องฮีทหมดเลย เปิดไปทางบ้านดีกว่า ไม่มีควันแล้ว
ยังหวังว่าจะลงมาบินได้อีกรอบหนึ่งนะครับแหม
ยังหวังว่าจะบินรอบตอนนี้สูงไว้นะครับเพราะรถตู้มันจะบังหน้าเรานะครับตอนนี้ วับเข้าไปเป็นไงบังเต็มเต็ม เฮ้ยมาทางนี้
อ่า
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
กลับมา
เออกิ้งเนี่ยวะ
หลังว่างหลังว่างทิ้งยาวๆ
มา เฮ้ย มันเก็บไก่นะเนี่ย เอาไปเก็บไก่ไม่เป็นไรไปเก็บให้ข้างหน้าเลยไปอีกเลยไป ดูให้เลยไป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 
เยี่ยมลงห้อยเลยว่ะเหี้ย ดูดิมันช้าไม่ได้ป่ะ
ตอนนี้ลงนะ ลงดูครับว่าปีกเหนียวไหม แต่แล้วก็ใช้ได้ครับ
ดูใต้ท้องฮะ
อ่าดูครับตอนนี้
ท้องแตกนะฮะ
ท้องแตกครับ
ท้องแตกสายอะไรหลุดด้วยอ่ะ
อะไรหลุดออกมาไส้ไส้หลุดนะตอนนี้
อ๋อล้อหลุดนะฮะ
บัตเตอร์หลุดครับ
โอเคจบการรายงานครับ
บอก จบครับ